สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอาทิตย์ที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2555 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทอดพระเนตรร้าน Golden Place สาขาศิริราช 2 ณ โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ ภายในโรงพยาบาลศิริราช วันนี้เวลา 16:55 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประทับรถเข็นพระที่นั่งเสด็จลงจากอาคารเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลศิริราช เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ โรงพยาบาลศิริราช เพื่อทอดพระเนตรการดำเนินงานร้าน Golden Place สาขาศิริราช 2 โดยทรงฉลองพระองค์เสื้อลายสก๊อตสีเหลือง พระสนับเพลาสีน้ำตาลอ่อน มีคุณทองแดงตามไปด้วย ยังความปลื้มปิติแก่พระสงฆ์นิกรที่ได้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ที่เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเกษมสำราญ และทรงมีพระพลานามัยที่แข็งแรง โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรภายในร้าน Golden Place บริเวณชั้นล่างของอาคารโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ ซึ่งดำเนินงานภายใต้บริษัทสุวรรณชาติจำกัด ในพระบรมราชูปถัมภ์ นับเป็นหนึ่งในโครงการส่วนพระองค์ที่ทรงจัดตั้งเพื่อเป็นร้านค้าปลีกต้นแบบของคนไทย จำหน่ายสินค้าปลอดภัยจากสารพิษ และเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายและกระจายสินค้าให้เกิดประโยชน์ ทั้งในด้านการส่งเสริมผู้ผลิตทำให้สามารถจำหน่ายสินค้าในราคาที่ไม่ขาดทุน และผู้บริโภคได้ซื้อสินค้าดีมีคุณภาพมาตรฐาน ราคายุติธรรม ปัจจุบันมีด้วยกัน 8 สาขา ได้แก่สาขาพระราม 9 สาขาสะพานสูง สาขา CP Tower สีลม สาขาศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ สาขาหัวหิน 1 สาขาหัวหิน 2 สาขาศิริราช 1 และสาขาศิริราช 2 แห่งนี้ เป็นแห่งใหม่ล่าสุด เปิดให้บริการเมื่อวันที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2555 จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินขึ้นยังบริเวณชั้นที่ 7 ของอาคารโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ ทอดพระเนตรภายในอาคาร ซึ่งเป็นโรงเรียนอาระยุเวชธำรงสถานการแพทย์แผนไทยประยุกต์ โอกาสนี้ประทับณมุขห้องรับรอง ทอดพระเนตรทัศนียภาพบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา ทั้งนี้โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณเป็นโรงพยาบาลใหม่ในสังกัดคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เป็นอาคาร 14 ชั้น ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยเป็นศูนย์รักษาโรคครบวงจรอาทิศูนย์โรคหัวใจและหลอดเลือดศูนย์มะเร็งศูนย์ปลูกถ่ายอวัยวะศูนย์รังสีวิทยาศูนย์ประสาทวิทยาศูนย์ไตเทียมศูนย์ทางเดินปัสสาวะ รวมถึงศูนย์การรักษากระดูกและข้อโดยรองรับผู้ป่วยได้345เตียงมีห้องผ่าตัด17ห้องห้องผู้ป่วยวิกฤต61ห้องและห้องฟอกไต20ห้องมีการบริหารงานในลักษณะผู้ป่วยเป็นทั้งผู้รับและผู้ให้บริการทางด้านสาธารณสุขและการรักษาพยาบาลที่เป็นสากลบริการด้านการศึกษาการเรียนการสอนศาสตร์การแพทย์รวมถึงการทำวิจัยด้านแพทยศาสตร์ ในการนี้ได้ประทับทอดพระเนตรทัศนียภาพจนกระทั่งถึงเวลา 18:40 น.จึงได้เสด็จพระราชดำเนินกลับขึ้นประทับณอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราช